เนี่ยช่วงม.ปลายเลย 15 16 17 ผมจำไม่ได้แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยคนรีวิวจนเป็นกระแสเยอะมาก ก็เลยอยากจะทดลองใช้ แล้วเอามาใช้ก็ดีจริง ๆ นะครับ Life Plankton เนี่ยเขาทดสอบแล้วว่ามี Bioaffinity หรือว่าความเข้ากันได้กับผิวของมนุษย์ได้มาก ตัว Life Plankton เนี่ยเขาจะเป็น Probiotic ที่จะไปช่วยส่งเสริมการทำงานให้พวกแบคทีเรียตัวดีเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็แบคทีเรียที่ไม่ดีเนี่ยทำงานได้ลดลง ตัวเนี้ยว่าดีแล้วนะ แต่ว่าจริงๆอ่ะต้องใช้คู่กับอีกตัวหนึ่งที่เป็นเซรั่มก็คือตัวนี้ครับ ถ้าให้เลือกเนี่ยก็ทำใจเลือกไม่ได้จริง ๆ ครับ เพราะมันดีทั้งคู่ จริง ๆ ก็แอบรู้มาแล้วว่า 70 ปีครับ แสดงว่าของเขามันต้องดีจริง ๆ ไม่งั้นเขาไม่สามารถขายได้มาถึง 70 ปีหรอก Biotherm น่าจะเป็นคนที่พร้อมให้ความช่วยเหลือเราตลอดเวลา เอางี้ Biotherm เลยละกัน แค่ซื้อมาติดโต๊ะไว้เนี่ย ใช้ยังไงผิวก็ดี แล้วก็ใช้ต่อเนื่องไม่ต้องเปลี่ยนสกินแคร์บ่อยด้วย Life Plankton ช่วยแก้ปัญหาผิวเนี่ยใช้ยาวๆเลยนะครับ ผิวจะได้แข็งแรง